นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง พยาบาลสาว คนไข้พิเศษ วงเล็บ คนไข้กลายเป็นสามี แต่งโดย ช่องNapha Story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ตานนท์แม่ไม่ยอมแล้วนะ วันนี้ลูกต้องไปโรงพยาบาลกับแม่ หยุดทำงานไปเลย3 เดือน ไปขึ้นรถ แม่จะพาไป แม่ครับ ผมโตแล้วนะ แม่อย่ามาบังคับผมเหมือนเด็กๆสิครับ ผมต้องทำงาน อีกอย่าง ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ขายังใส่เฝือกอยู่เนี่ยนะ แถมยังขยันเดินไปมาอีก แม่เพิ่งรู้เรื่องนี้จากเลขาเรานะ ว่าลูกเจ็บหนัก ต้องกินยาแก้ปวดตลอด แม่ไม่ยอมเด็ดขาด ลูกต้องไปโรงพยาบาล นอนพักไปเลย จนกว่าจะหายดี และถ้าลูกไม่หาย แม่จะไม่ให้ลูกมาทำงานอีก จะเอายังไง จะไปหรือไม่ไป ดวงแข ผู้หญิงสูงวัย ผู้เป็นแม่ ยืนกอดอก คุยกับลูกชายอย่างอานนท์ที่นั่งทำงานอยู่ในห้องของบริษัท ด้วยอาการเก้ๆกังๆ เพราะขาข้างซ้ายของเขาที่กำลังใส่เฝือกยาว และแขนก็เช่นกัน เพราะกระดูกร้าวจากอุบัติเหตุเมื่อไม่นานที่ผ่านมา แม่ครับ เขาไม่สามารถปฏิเสธผู้เป็นแม่ได้ จึงต้องรีบเก็บงานอยู่บนโต๊ะ แล้วนั่งรถเข็นที่ดวงแขสั่งให้พนักงานนำมารับ อานนท์ไปขึ้นรถด้านหน้าบริษัท ก่อนตรงออกไปยังโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในย่านนั้น เมื่อมาถึง อานนท์ที่นั่งอยู่บนรถเข็น ก็มีสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนที่จะถูกส่งตัวเข้าไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด ดวงแขก็ลอยอย่างกังวล พร้อมกำชับหมอ ให้ตรวจและดูแลลูกชายสุดที่รักอย่างดีที่สุด ไม่นาน อานนท์ก็ถูกเข็นออกมาด้านนอก พร้อมหมอหนุ่มที่เดินตามออกมา เป็นยังไงบ้างคะหมอ ดวงแขถามออกไปอย่างกังวล กระดูกรักษาตัวเองได้ดีครับ แต่ควรพักผ่อน นอนเยอะๆ ไม่ควรขยับร่างกายมากนะครับ กระดูกจะได้สมานเร็วขึ้น หรือจะนอนพักที่โรงพยาบาลดีครับ จะได้สะดวก และมีพยาบาลคอยดูแลตลอด หรือถ้ากลับไปพักที่บ้าน หมอก็ขอให้อยู่นิ่งๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะได้ใช้เวลาไม่นานมาก ตานนท์ แม่ให้เรานอนพักที่นี่ดีไหม ไม่เอานะครับแม่ ผมไม่นอนที่โรงพยาบาล ไม่ได้ ถ้าลูกกลับไปพักที่บ้าน ลูกก็จะดื้อไปทำงานอีก อีกอย่าง บ้านเราก็ไม่มีพยาบาลนะ คนของเราก็ไม่เก่งเรื่องนี้สักคน ขณะที่ดวงแข แม่ผู้หวังดีกับลูกเสมอ กำลังพูดอยู่นั้น สายตาอันแผ่วพราวของอานนท์ ก็กำลังมองตามหญิงสาวสวยสง่า ในชุดพยาบาลสีขาวบริสุทธิ์ เธอเดินผ่าน แล้วเข้าไปในห้องตรวจ หมอครับ ผมขอจ้างพยาบาลพิเศษที่นี่ได้ไหมครับ อานนท์ถามขึ้น ผู้เป็นแม่จึงนิ่งเงียบ ที่จู่ๆลูกชายยอมง่ายดายขนาดนี้ ได้สิครับ คุณอานนท์ ตอนนี้มีพยาบาลพิเศษเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมส่งไปดูแลนะครับ เดี๋ยวครับ ผมขอเป็นพยาบาล ที่เดินเข้าไปในห้องนั้น เมื่อกี้นี้ ผมไม่เอาคนอื่น แม่ครับ ถ้าผมได้พยาบาลคนนี้ดูแล ผมจะพักผ่อน และทำตามที่แม่บอกทุกอย่างเลยครับ ผมจะหยุดงานจนกว่าจะหายดี แต่แม่ต้องจ้างเธอมาให้ได้นะ ได้สิลูก งั้นแม่จะจัดการให้นะ ครับ อานนท์ ชายหนุ่มอดีตเพย์บอย เมื่อเจอพยาบาลสาวสวยที่ถูกใจ นิสัยเดิมที่เลิกลาไปหลายปี จึงกลับเข้ามาทันที ดวงแข สั่งคนขับรถ พาอานนท์กลับไปพักที่บ้าน ส่วนเธอ ก็ไปจัดการเรื่องพยาบาล ที่อานนท์ร้องขอเอาไว้ เช้าวันใหม่ อานนท์ยังคงนอนหลับอยู่บนเตียง ภายในห้องพักของเขา เพราะเมื่อเวลาที่เขาหยุดงาน เขามักจะเต็มที่กับการพักผ่อนเสมอ อีกอย่าง ดวงแขก็ไม่อยากให้เขาเดินไปมามากนัก พยาบาลสาวสวยคนนั้น ลงจากรถที่ดวงแขส่งไปรับ เมื่อมาถึงที่หน้าบ้าน เธอเดินเข้ามาในชุดธรรมดา เสื้อคอปกสีขาว กางเกงขายาวสีขาวเช่นกัน สวัสดีค่ะ คุณดวงแข หญิงสาวทักทายดวงแข ที่ยืนรอต้อนรับอยู่ จ้ะ หนูรัตติการ เข้ามาทำความรู้จักกับบ้านฉันก่อนนะ จะได้ทำงานได้สะดวกมากขึ้น ค่ะ ดวงแข ที่เหมือนจะเอ็นดูหญิงสาวเป็นพิเศษ เธอพารัตติการไปดูห้องพัก และบริเวณรอบๆบ้านด้วยตัวเอง ก่อนที่จะบอกให้รัตติการไปดูแลลูกชาย ที่ตอนนี้นอนพักอยู่ในห้องส่วนตัวด้านบน พร้อมเริ่มงานไหม พร้อมค่ะ คุณดวงแข งั้นฉันฝากดูแลตนนด้วยนะ เพราะฉันเองต้องเข้าบริษัทแทน ฝากบอกตนนด้วยว่าไม่ต้องคิดเรื่องงาน เพราะแม่คนเก่งไปทำแทนแล้ว ค่ะ รัตติการยิ้มดีใจเมื่อได้พูดคุยกับดวงแขที่มีนิสัยวัยรุ่น เข้าใจง่าย แถมอารมณ์ดีอีกด้วย หลังจากดวงแขไปขึ้นรถแล้ว รัตติการจึงเดินตามแม่บ้านขึ้นมายังชั้นบน ที่เป็นห้องของอานนท์ คนที่เธอต้องดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นี่ค่ะ ห้องของคุณนนท์ แม่บ้านพูด แล้วก็เดินจากไปทำงานต่อ รัตติการจึงเคาะประตู3 ครั้งก่อนเปิดเข้าไป ภายในห้องมืดสนิท ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นตอนเช้า พอผ้าม่านผืนหนายังคงปิดเอาไว้ สวัสดีค่ะ คุณอานนท์ เธอส่งเสียงทักทายขึ้น อานนท์ที่กำลังนอนหลับฝันหวานถึงพยาบาลสาวสุดสวย ก็สะดุ้งตัวขึ้นนั่ง พร้อมเปิดไฟข้างหัวเตียง ในตาผ้ามัว มองเห็นหญิงสาวในชุดขาว เธอคือคนในฝัน และคนที่เจอเมื่อวานนี้ เขาขยี้ตาแรง เมื่อคิดว่าภาพตรงหน้ายังคงเป็นความฝัน รัตติการยิ้มกว้าง ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆเขา สวัสดีค่ะ คุณอานนท์ เธอย้ำคำเดิม อานนท์จึงแน่ใจว่า นี่ไม่ใช่ความฝัน เขาเอื้อมมือที่ปกติดีมาจับที่แขนของเธอ จนเธอตกใจขยับตัวหนีเล็กน้อย คุณคือ ฉันรัตติการ พยาบาลพิเศษที่คุณดวงแข จ้างมาดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง จนกว่าคุณจะหายดีค่ะ 24 ชั่วโมง แสดงว่าคุณต้องอยู่ที่นี่ ใช่ค่ะ ห้องฉันอยู่ด้านล่าง เรียกใช้ฉันได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวนะ แล้วคุณไม่ทำงานที่โรงพยาบาลเหรอ ฉันเป็นพยาบาลพิเศษ ไม่มีหน้าที่ประจำที่ไหนค่ะ เขาได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ้มที่มุมปากทันที งั้นงานแรก คุณช่วยผมหน่อยนะ พอดีหมอสั่งเอาไว้ ว่าผมไม่ควรขยับตัวมาก อีกอย่าง แม่ผมก็สั่งให้นอนนิ่งๆด้วย ได้ค่ะ จะให้ฉันทำอะไร ว่ามาได้เลยค่ะ ช่วยพยุงผมไปห้องน้ำหน่อย ได้ค่ะ เธอเดินไปเปิดผ้าม่านให้ห้องสว่าง แล้วเดินมาประคองเขาให้ลุกขึ้นช้าๆ เพื่อเดินไปห้องน้ำที่อยู่ไม่ไกล ฉันรออยู่ด้านหน้า เสร็จแล้วก็เรียกนะคะ ครับ ประตูห้องน้ำปิดลง อานนท์แทบกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เมื่อตอนนี้ หญิงสาวที่ถูกชะตา ได้มาอยู่ใกล้ๆเขาตลอด 24 ชั่วโมงแบบนี้ เขาทำธุระส่วนตัวเสร็จ ก็แปรงฟัน ล้างหน้าต่อ ส่วนรัติการที่อยู่ด้านนอก เมื่อเธอส่งอานนท์เข้าห้องน้ำเรียบร้อย พยาบาลสาวที่ดูเหมือนจะอ่อนหวาน กระโดดขึ้นไปบนเตียง กลิ้งไปมาด้วยอาการเขิน เธอเขินชายหนุ่มที่ต้องดูแลอย่างอานนท์ เพราะเขามีรูปร่างหน้าตา หุ่น นิสัย สายตา และฐานะที่เพียบพร้อมขนาดนี้ เธอตั้งสติได้ ก็รีบจัดที่นอนให้เรียบร้อย ก่อนลงมายืนด้านหน้าห้องน้ำด้วยอาการที่สงบลง แต่ก็ยังคงหลงไหลผู้ชายคนนี้อยู่มาก หน้าที่ หน้าที่ ท่องเอาไว้นะ รัติการ ท่องเอาไว้ เธอบอกกับตัวเอง พร้อมเสียงเรียกของอานนท์ดังขึ้น เธอจึงรีบเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป แล้วก็ทำให้เธอ ถึงกับตกใจ และเกือบลืมสิ่งที่ท่องอยู่ในหัว เพราะชายหนุ่มตรงหน้าปลดกระดุมเสื้อทั้งหมด จนเห็นกล้ามท้องหนาแน่นเป็นมัดๆ งาน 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 เธอบ่นในใจก่อนยิ้มออกมา แล้วเดินมาประคองเขา เพื่อมานั่งลงบนเตียง ช่วยผมถอดเสื้อทีนะ พอดี ผมรู้สึกเจ็บแขนมาก ผมลองถอดกระดุมเอง แล้วมันเจ็บที่แขน แล้วตอนนี้ ผมก็เริ่มเจ็บขาและสะโพกด้วย คงต้องลำบากหน่อยนะครับ นี่คือลูกเล่น ยียวน ออดอ้อนสาวๆของเขา ทั้งที่ความจริง เขาไม่เจ็บอะไรมาก แต่ต้องการการดูแล และใกล้ชิดจากเธอเป็นพิเศษ ไม่เป็นไรค่ะ คุณดวงแขจ้างฉัน ในราคาที่สูงพอสมควร ฉันต้องทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ คุณอานนท์สามารถเรียกใช้ฉันได้ตลอดนะคะ เธอเริ่มถอดเสื้อชุดนอนของเขาออกช้าๆ ด้วยใจที่เต้นแรง ก่อนจะคลุมผ้าห่มที่ช่วงล่าง แล้วถอดออกเช่นกัน เธอเช็ดตัว และเปลี่ยนชุดให้กับเขาจนเสร็จเรียบร้อย แต่กว่าเวลานั้นจะผ่านไปได้ เล่นเอารัติการ หน้าแดงก่ำ ส่วนอานนท์ก็นอนเซ็งกับผ้าห่มของตัวเอง ที่ตามไปปิดในทุกๆที่ นี่ก็สายมากแล้ว รับอาหารเช้าเลยนะคะ ครับ แต่มือผมไม่มีแรง คุณช่วยผมหน่อยนะ หน้าตาที่เริ่มออดอ้อน ทำให้รัติการรับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่าง และทำให้เธอเกรงมากขึ้น ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เธอรีบลงมาด้านล่าง เพื่อมานำอาหาร แต่ก่อนที่จะทำอะไร เสียงถอนหายใจของเธอก็ดังขึ้น โอ้ย นี่ยังไม่ถึงวัน ฉันจะเกร็งตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อพักใจและตั้งสติได้พอสมควร เธอก็นำอาหารเช้าขึ้นมาในห้อง พร้อมป้อนมันให้กับเขา ที่เอาแต่จ้องหน้า และร้องขอการดูแลจากเธออยู่บ่อยๆ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ อานนท์ที่ตอนนี้เกือบลืมเรื่องงานไปซะสนิท เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อเช็คดูงาน รัติการที่กำลังตรวจดูเฝือกที่ขา เมื่อเห็นสีหน้าเขาเริ่มตึงเครียด เธอจึงเอ่ยขึ้น คุณอานนท์คะ คุณดวงแข ฝากฉันให้บอกคุณ ว่าเรื่องงานทั้งหมด คุณดวงแขจะจัดการเอง และคุณต้องรีบรักษาตัวให้หายนะคะ แม่ผมไปที่บริษัทเหรอ ใช่ค่ะ ไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ โอเค เขาดูโล่งใจ และสบายใจขึ้น คุณเหนื่อยไหม ที่ต้องมาดูแลคนป่วยแบบผม ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ก็เหนื่อยนะคะ แต่ฉันมีความสุขดีค่ะ คงเพราะ ฉันรักในอาชีพนี้ แต่คุณแทบไม่มีเวลาพัก ต้องคอยดูแล คอยเฝ้าผมตลอด ว่าจะกินข้าว กินยา เข้าห้องน้ำ เช็ดตัว และอีกหลายๆอย่างตอนไหน ผมนับถือคุณจริงๆ ขอบคุณค่ะ งั้นอีกครึ่งชั่วโมง ฉันจะมาพร้อมกับอาหารกลางวัน และยาสมานกระดูกนะคะ ครับ อานนท์ยิ้มอย่างหลงรัก แตกต่างจาก รักเมื่อแรกเจอ ที่เป็นรักแบบชั่ววูบ แต่ตอนนี้ เมื่อได้พูดคุย ได้เห็นถึงจิตใจ ความรักที่มี จึงเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และคิดไกลไปถึงเรื่องอนาคต ส่วนรัติการ เมื่อเข้ามาในห้องพักของเธอ เธอทิ้งตัวลงนอนบนเตียง ด้วยตัวที่อ่อนไปหมด พอริจากความเขิน ที่เก่งตลอดเมื่ออยู่กับเขา เฮ้ย แววตาอบอุ่น คำพูดอ่อนหวาน ผู้ชายอะไร จะละเอียดอ่อนขนาดนี้นะ หลงรักเขาได้ยังไงเนี่ย ขณะที่เธอกำลังพักอยู่นั้น ดวงแขก็โทรมาเช็ค ว่าลูกชายของตัวเองดื้อหรือไม่ แต่เมื่อรัติการบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ดวงแขจึงแน่ใจ ว่าอานนท์ คงมีบางอย่างที่พิเศษต่อเธอ และดวงแขเอง ก็คิดว่าเธอ จะดูแลลูกชายของตนได้ดีที่สุด หลังจากรัติการได้นอนพักไม่นาน เธอก็ต้องมาทำหน้าที่ต่อ และตัวติดกับเขาแทบจะ 24 ชั่วโมง ทั้งเช้า กลางวัน เย็น และเวลานอน บางคืน เธอยังต้องมานอนที่ห้องของเขา เมื่อเขามีอาการไข้และขับถ่ายมาก อานนท์มักจะหว่านเสน่ห์ด้วยคำพูด สายตา แววตา ใส่เธออยู่บ่อยๆ และอาการเขินที่แสนจะน่ารักของรัติการ ยิ่งทำให้อานนท์หลงรักเธอมากขึ้น ดวงแข แม่ผู้ที่รักลูกมาก เริ่มมั่นใจว่า เธอจะทำให้อานนท์และพยาบาลสาวอย่างรัติการ ลงเอย และได้เป็นครอบครัวกันในอนาคต ที่ใกล้จะมาถึงนี้ ค่ำคืนนี้ ขณะที่ทุกคนเข้านอนกันหมด แต่รัติการยังคงต้องเฝ้าอานนท์ที่บ่นว่าปวดขา ปวดแขน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องจริง มันคือแผนการที่เขาต้องการให้เธออยู่ใกล้ๆ คุณอานนท์ทานยาแก้ปวดไปแล้ว ยังไม่ดีขึ้นอีกเหรอคะ ยังอ่ะ มันเริ่มปวดมาถึงหน้าอกข้างซ้ายแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เขาลุกขึ้นนั่งช้าๆ พร้อมหันมามองเธอ ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างเตียง ปวดหน้าอก แต่มันไม่เกี่ยวกับแขน หรือขาเลยนะคะ ก็นั่นน่ะสิ หรือว่าเป็นเพราะ เขาจ้องหน้าเธอ จึงทำให้เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ ยืนกอดอกมองเขา เป็นเพราะฉันเหรอคะ อืม คุณนี่มันจริงๆเลยนะ เจ็บแล้วยังจะมาเล่นอีก เธอเอื้อมมือไปที่ไหล่ เพื่อจะจับตัวของเขาเอนนอนลง แต่มือของเขาที่เหมือนจะเคยเจ็บหนัก อยู่ในเฝือก ตอนนี้สามารถดึงตัวของเธอลงมาแนบชิด แล้วกอดเอาไว้แน่น ได้อย่างไม่มีความเจ็บปวด รัติการเห็นแบบนี้ก็สงสัยทันที เธอพยายามดึงตัวกลับขึ้นมา แต่ไม่เป็นผล เพราะเขากอดเอาไว้ คุณอานนท์จะทำอะไรคะ ปล่อยฉันนะ เดี๋ยวคุณก็เจ็บหรอก ไม่ ผมรู้ตัวดี นี่อย่าบอกนะ ว่าที่ผ่านมาคุณไม่เจ็บแล้ว แต่คุณแกล้งหลอกฉัน ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าผมบอกว่าหาย คุณก็จะไม่มาอยู่ใกล้ๆผมแบบนี้นะสิ คุณอานนท์ นี่คุณเล่นอะไรคะ ปล่อยฉันนะ ผมไม่ปล่อย ปล่อยค่ะ ไม่ ถ้าคุณไม่สัญญาว่าถ้าผมปล่อย คุณจะไม่มีทางไปไหน คุณจะอยู่กับผมแบบที่ผ่านมา รัติการได้ยินแบบนั้น ใจของเธอก็เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ทั้งแววตา คำพูด และอ้อมกอดนี้ เธอแพ้เขาทุกทางจริงๆ ฉันจะอยู่กับคุณ ไม่ไปไหน ถึงคุณจะปล่อยฉัน ฉันก็ไม่ไป พอใจไหมคะ เขายิ้มดีใจ ก่อนที่พยาบาลสาวจะก้มลงมาจูบที่ริมฝีปากของชายหนุ่มช้าๆ มือหนาประคองร่างกายสาว พร้อมจูบกับอย่างดื่มด่ำ ก่อนที่เรื่องราวจะดำเนินไปมากกว่านี้ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ทำให้รัติการรีบถอยออกจากตัวของอานนท์ทันที ดวงแขผู้เป็นแม่ เดินยิ้มเข้ามาในห้อง พร้อมมองทั้งสองคนด้วยแววตาที่สมหวัง รัติการ พรุ่งนี้พาตานนท์ไปถอดเฝือกทีนะ เพราะแม่ต้องไปประชุม ได้ค่ะ ตานนท์หายดีแล้ว ก็อย่าทำตัวให้สาวเขาลำบากล่ะ เข้าใจไหม ดวงแขพูดเหมือนรู้ทุกอย่าง ก่อนที่จะเดินออกไป พร้อมทำซองบางอย่างตกลงที่พื้น รัติการจึงรีบเก็บมาให้อานนท์ดู และในนั้น คือการ์ดแต่งงานที่มีชื่อของทั้งคู่เป็นบ่าวสาว ทั้งคู่มองหน้ากัน ก่อนที่อานนท์จะสวมกอดเธอ ตกลงนะ คุณช่วยเป็นพยาบาลพิเศษของผม ตลอดชีวิตนะ แต่งงานกันนะ รัติการ เธออึ้งไปสักพัก ก่อนจะตอบกลับไป ค่ะ เธอพยักหน้าตอบรัวๆ ก่อนสวมกอดกับอย่างแนบแน่น ส่วนดวงแขที่ยืนอยู่ด้านหน้าประตูห้อง ในมือถือโทรศัพท์ที่จับภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องของอานนท์ก็ยิ้มอย่างมีความสุข และพร้อมจะให้อานนท์ลูกชายสุดที่รัก ได้สร้างครอบครัวแสนน่ารักและอบอุ่นในแบบของตัวเอง และจะยังมีแม่ เคียงข้าง คอยดูความสำเร็จอยู่ห่างๆเสมอ เวลาผ่านไปหลายปี เด็กสาววัย2 ขวบ และเด็กชายวัย1 ขวบกำลังนั่งเล่นอยู่กับดวงแข อยู่ภายในบ้านหลังใหญ่ และรัติการกับอานนท์ก็กำลังนั่งคุยกัน ถึงลูกคนที่3ที่อยู่ในท้องตอนนี้อย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องNapha Storyด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ